วันนี้จะมาแชร์สิ่งที่ได้จากการเรียนคอร์สระดับโลกนะคะ ศาสตร์แห่งความสุขค่ะ คลาสนี้มีชื่อภาษาอังกฤษว่า The Science of Well-being นะคะ สอนโดยศาสตราจารย์ Roria Santos นะคะ ที่มหาวิทยาลัย Yale ที่มันดังมากๆก็เพราะว่ามันเป็นคลาสที่มีนักเรียนลงเรียนในมหาวิทยาลัยเนี่ยมากที่สุดเป็นประวัติศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเลยนะคะ และตอนนี้ใน Coursera เองเนี่ยก็มีคนลงเรียนออนไลน์มากกว่าเกือบจะ 3 ล้านแล้วอะค่ะ ที่เช็คเมื่อวานนี้2.9 ล้านแล้ว มันเลยเป็นคลาสที่ดังไปทั่วโลกแล้วก็สื่อให้ความสนใจมาก ดวงเองก็มีโอกาสได้เข้าไปลงเรียนเป็นคอร์สออนไลน์ แล้วก็รับประกาศนียบัตรมาเรียบร้อยนะคะ วันนี้เลยอยากจะมาแชร์สิ่งที่ได้รับจาก การลงคอร์สเรียนนี้สรุปมาให้ฟังกันเลยค่ะ ในตอนเริ่มต้นของคลาสเนี่ยอาจารย์มีการโชว์งานวิจัยต่างๆมากมายนะคะ แล้วก็น่าประหลาดใจที่ชี้ไปในทางเดียวกันว่า สิ่งที่เราคิดว่ามันสุขกลับไม่ แล้วก็สิ่งที่เราคิดว่ามันไม่กลับทำให้เรามีความสุข ไม่ว่าจะเป็นการได้มาซึ่งรถหรูๆ การได้มาซึ่งบ้านหลังใหญ่ๆ การได้มาซึ่งเงินเดือนสูงๆ การได้มาซึ่งความรักแท้ การได้มาซึ่งความมีหน้าตาและรูปร่างที่สมบูรณ์แบบ สิ่งเหล่านี้เนี่ยกลับทำให้คนเราเนี่ยมีความสุขลดลงยิ่งไปกว่าเดิม แล้วอะไรล่ะคะที่ทำให้เรามีความสุขมากยิ่งขึ้น สิ่งที่ได้เรียนรู้ก็คือว่าความสุขเนี่ยมันเป็นเหมือนทักษะอย่างหนึ่ง มันไม่ใช่สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นมาเองแล้วมันจะอยู่กับเราได้นานๆ มันเป็นเหมือนทักษะในการเล่นกีฬาด้วยซ้ำ ซึ่งเราต้องมีการฝึกฝนแล้วก็ทำมันบ่อยๆ ซึ่งมันทำให้เรากลายเป็นคนที่มีความสุขได้โดยกิจกรรมบางอย่างที่อาจารย์ให้ทำ กิจกรรมแรกนะคะ ลองหยุดลิ้มรสชาติของความสุขให้นานขึ้น ในทุกๆวันนี้เราอาจจะมีชีวิตที่เร่งรีบขึ้นในทุกๆด้านนะคะ การที่เราอยู่กับปัจจุบันมากขึ้นและลิ้มรสสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้าจะสามารถช่วยให้เราได้มีเวลาอยู่กับความสุขได้นานยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ กิจกรรมที่2ค่ะ กิจกรรมนี้ดวงก็ลองทำเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ confirm เลยค่ะว่าเห็นผลว่ามีความสุขขึ้นจริงๆ ก็คือการแบ่งปันสิ่งดีๆ ความดีให้กับคนอื่นแบบไม่เจาะจงบ้าง ไม่ว่าสิ่งนั้นมันจะเล็กน้อยแค่ไหน อย่างการเปิดประตูให้ คนที่เดินเข้ามา การกดลิฟต์ให้กับคนอื่น การช่วยใครบางคนถือของ การซื้อขนมนมเนยไปฝากแม่บ้านที่ออฟฟิศ หรืออย่างดวงก็เคยให้ขนมกับน้องๆที่อยู่ตามสี่แยกไฟแดงที่ขายพวงมาลัย หรืออะไรก็ได้แบบนี้ค่ะ เล็กๆน้อยๆ ถ้าเราทำได้ทุกๆวันนะคะ เชื่อได้เลยว่าความสุขเราจะเพิ่มมากขึ้นง่ายๆแบบนี้เองค่ะ และกิจกรรมที่3นะคะ เป็นนักจดบันทึกความสุข กิจกรรมนี้อาจารย์จะให้เราลองจดบันทึก ความสุขหรือสิ่งที่เราขอบคุณในแต่ละวันก่อนนอนทุกๆวัน แล้วความสุขมันจะเกิดตั้งแต่ตอนที่เรานั่งเขียนมันเลยค่ะ แล้วมันจะเกิดอีกครั้งหนึ่งตอนที่เราหยิบมันขึ้นมาอ่านนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นกิจกรรมที่3ค่ะ เป็นนักจดบันทึกความสุข และกิจกรรมที่4ค่ะ เป็นกิจกรรมเหมาเลยละกัน อาจารย์ให้ทำสิ่งที่เราทุกคนทราบอยู่แล้วแหละ นั่นก็คือการนั่งสมาธิวันละ 50 15 20 นาทีแล้วแต่เราสะดวก ซึ่งมันจะเป็นเพิ่มการโฟกัสให้เราเพิ่มความรู้สึกดีๆ ทุกคนรู้อยู่แล้วแหละว่าการนั่งสมาธิมันดี แล้วมันก็ confirm ด้วยงานวิจัยหลายๆอย่างจริงๆ แล้วก็รวมถึงการออกกำลังกาย ในคลาสอาจารย์ก็จะให้เราไปทำอะไรก็ได้ค่ะ ที่ต้องเคลื่อนไหวร่างกาย รวมถึงการนอนหลับพักผ่อนได้เพียงพอ ไม่น่าเชื่อว่ากิจกรรมง่ายๆแบบนี้ค่ะ ที่จะทำให้เรามีแรงใจแล้วก็มีแรงกายทำให้เรามีความสุขเพิ่มขึ้นในทุกๆวันนั่นเอง เรามาทวนกันนิดนึงนะคะ อย่างแรกค่ะ ลิ้มรสความสุขให้นานขึ้น อยู่กับปัจจุบันให้นานขึ้น ลิ้มรสมันช้าๆ อย่างที่2ค่ะ คือการแบ่งปันความสุขแบบไม่เจาะจงให้กับคนอื่น เล็กน้อยๆก็แล้วแต่นะคะ ให้กับคนอื่นๆบ้าง อย่างที่3ค่ะ คือการเป็นนักจดบันทึกความสุข และอย่างที่4คือกิจกรรมพื้นฐานเลยค่ะ นั่งสมาธิออกกำลังกายแล้วก็นอนหลับให้เพียงพอ เชื่อว่าถ้าเกิดว่าใครที่มีโอกาสได้ลองเข้าไปเรียนในคลาสนะคะ ก็จะมีโอกาสได้ทำแบบฝึกหัดเหล่านี้ แต่ถ้าใครที่ไม่มีโอกาสได้เข้าไปเรียนนะคะ ลองเอาคำแนะนำที่ดวงแชร์ในวันนี้ลองเอาไปปรับใช้ได้เลยนะคะ เริ่มจากวันนี้ได้เลยค่ะ ลองนั่งจดบันทึกความสุขดูนะคะ หรือว่าเริ่มจากมื้อเย็นนี้ ลองค่อยๆลิ้มรสอาหารที่เรากินในเย็นนี้ดูนะคะ แล้วดวงก็หวังว่าจะทำให้ความสุขของหลายๆคนเนี่ย เพิ่มขึ้นได้ไม่มากก็น้อยนะคะ